สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องแพลตฟอร์มที่มีชื่อว่าซิมปันสุขนะครับก็เป็นแพลตฟอร์มของน้องใหม่มาแรงนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเจ้าของของคนไทยนั่นเองนะครับก็เป็นซิมเหมือนเครือข่ายทั่วๆไปเลยนะครับก็คือเหมือน True นะครับ AIS DTAC ประมาณนี้ครับแต่ตัวซิมปันสุขเนี่ยมันเป็นตัวที่สามารถให้ dealer นะครับหรือว่าให้สมาชิกคนที่กำลังสนใจนะครับอยากมีรายได้เสริมนะครับให้มาเป็นหุ้นส่วนกับซิมปันสุขนั่นเองนะครับแล้วทีนี้นะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าทางซิมปันสุขเนี่ยจะจ่ายยังไงนะครับเป็นมาแบบไหนนะครับถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่านะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็รบกวนเวลาคุณไม่เกิน10นาทีนะครับผมก็จะสรุป ว่าเฮ้ยมันจ่าย อะไรยังไงนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปวิดีโอเกริ่นๆไว้ก่อนสัก1นาทีนะครับแล้วก็จะไปสรุปในหัวข้อถัดต่อไปครับ
ถึงเวลาแล้วที่ประเทศไทยจะมีโอเปอเรเตอร์ผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่สัญชาติไทย 100% และจะเป็นหนึ่งเดียวในนามฟิลภายใต้โครงการซิมปันสุขส่งต่อความสุขได้ทุกวัน ที่จะแบ่งปันโอกาสให้กับเหล่า dealer ทั่วประเทศ ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างอนาคต เพื่อก้าวสู่ระดับสากล ซิมปันสุขให้บริการโดยบริษัท K4 Communication จำกัด ภายใต้เครือข่ายฟิลเทเลคอม ผู้ให้บริการยุคใหม่บนโครงข่ายของ TOT ที่จะทำให้ชีวิตการเป็น dealer ของคุณมีแต่ได้กับได้ ทั้งในเรื่องของรายได้และผลประโยชน์ รวมถึงความสะดวกสบายที่จะได้รับ dealer ของเราจะมีรายได้ที่มั่นคงจาก 4 ช่องทางแบบก้าวกระโดด กระโดดที่ 1 รับเงินสนับสนุนค่าประชาสัมพันธ์เดือนละ 10%ตามขนาดของ dealer ตลอด 60 สัปดาห์ กระโดดที่ 2 รับค่าคอมมิชชั่น 20%ทันทีของขนาด dealer ที่แนะนำได้ กระโดดที่ 3 รับโบนัสการบริหารทีมตามขนาดแพ็กเกจ dealer ของคุณตลอด 60 สัปดาห์ และกระโดดที่ 4 รับเงินปันผลจากกองทุน dealer แบบที่ไม่เคยมีใครให้มาก่อน ไม่เพียงเท่านั้น เพื่อตอบรับการเป็นเจ้าของธุรกิจของคุณ ซิมปันสุขมาพร้อมกับเทคโนโลยีดิจิตอลแพลตฟอร์มแบบเต็มรูปแบบที่ทันสมัยที่สุดในประเทศ ซึ่งจะทำให้คุณถอนเงินออนไลน์ที่ได้รับจากทั้ง 4 ช่องทาง ได้ด้วยตัวเองแบบเรียลไทม์กดถอนเงินปุ๊บ โอนปั๊บ หมดปัญหารอเจ้าหน้าที่อนุมัติ รวมถึงการคำนวณผลประโยชน์ และรับสิทธิประโยชน์อื่น ๆ อีกมากมาย ช่วยให้คุณนำเงินไปต่อยอดธุรกิจได้ทันที ซิมปันสุขส่งต่อความสุขได้ทุกวัน
เป็นยังไงกันบ้างครับคลิปเกริ่นคร่าวๆนะครับ ผมก็จะมาสรุปให้มันตรงประเด็นเลยละกันก็คือเป้าหมายของซิมปันสุขนะครับก็คือการเพิ่มจำนวนผู้ใช้งานของเครือข่ายซิมนะครับก็คือเป็นสัญญาณของฟิลนะครับที่ดูแลโดยโครงข่ายของ TOT นะครับก็ คุณก็น่าจะรู้จักนะครับของพวกเน็ตพวกอะไรต่างๆนะครับของ TOT นั่นเองนะครับก็จะเป็นเครือข่ายสัญญาณมือถือแล้วก็อินเทอร์เน็ตนะครับตามเป้าหมายของบริษัทของซิมปันสุขก็คือ1ล้าน user นั่นเองนะครับภายใต้การทำการตลาดของ dealer ในสังกัดซิมปันสุขนะครับก็ทางบริษัท K4 นะครับจำกัดเนี่ยก็ทำการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับก็ไปดีลกับตัวบริษัทของฟิลนะครับแล้วก็ทางฟิลเนี่ยก็ไปทำการโครงข่ายให้กับ TOT นั่นเองนะครับครับส่วนซิมปันสุขนะครับก็คือรูปแบบใหม่ในการให้บริการของการเป็น dealer นะครับก็เหมือนกับเราเนี่ยเราไปเป็นหุ้นส่วนหรือว่าเป็น dealer หุ้นส่วนช่วยการทำการตลาดประมาณนั้นนะครับโดยที่คุณนะครับไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านหรือว่าศูนย์ให้บริการนะครับแต่ในส่วนของซิมปันสุขเนี่ยเป็นดิจิตอลแพลตฟอร์มนะครับที่ให้บริการช่องทางออนไลน์ 100% นะครับทุกคนนะครับที่มีอินเทอร์เน็ตนะครับก็สามารถมาทำตัวซิมปันสุขได้นะครับก็ทำการถอนการทำธุรกรรมอะไรต่างๆเนี่ยผ่านออนไลน์ 100% นะครับไม่จำเป็นว่าต้องไปหน้าร้านหรือว่าต้องไปศูนย์อะไรต่างๆนะครับได้ออกระบบการทำงานนะครับนั่นคือการให้บริการผ่านไลน์นะครับแล้วก็เราสามารถไปทำธุรกรรมนะครับกดข้อมูลถอนเงินอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นอัตโนมัติเลยนั่นเองครับอันนี้ก็คือรูปแบบนะครับของบริษัทฟิลก่อนเขาก็ให้บริการด้านการเติมเงินอะไรต่างๆนะครับเป็นตู้การเติมเงินนะครับที่คุณเคยเห็นมานะครับ แต่ในทางซิมปันสุขเนี่ยก็ได้ดีลกับ ฟิลนะครับแล้วก็ทางฟิลเนี่ยก็ได้ไปขอโครงข่ายของ TOT นั่นเองนะครับถูกต้องตามกฎหมายอยู่แล้วนะครับก็ซิมปันสุขก็ได้ไปดีลนะครับให้สำหรับสมาชิกอย่างเราเนี่ยได้เป็น dealer นะครับได้เป็นตัวแทนนะครับเรียกง่ายๆประมาณนั้นนั่นเองครับเอกสารการจดทะเบียนธุรกิจนะครับก็ถูกต้องตามกฎหมายนะครับก็ทุกอย่างมีใบอนุญาตทุกอย่างนะครับในเมื่อเราทราบนะครับว่าเฮ้ยในตัวซิมปันสุขเนี่ยมันถูกต้องตามกฎหมายนะครับเป็น บริษัทเกี่ยวกับอะไรยังไงนะครับทีนี้เรามาดูสิว่าเฮ้ยแล้วระบบเนี่ยมันจ่ายเงินให้เราแบบไหนนะครับเรามาดูที่แผนรายได้กันครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ dealer ทุกท่านสู่เพจ ซิมปันสุขนะคะ ส่งต่อความสุขได้ทุกวันนะคะกับ K4 แต่อยากทำความเข้าใจแผนรายได้กับซิมปันสุขว่ามีแผนรายได้แบบไหน และจะรับเงินรายได้อย่างไร เพราะฉะนั้นเรามาดูแผนรับรายได้ของซิมปันสุขกันค่ะ อย่างนี้ค่ะทุกท่าน จะรับรายได้จากซิมปันสุข 4 ช่องทาง เริ่มต้นท่านต้องเป็น dealer เปิดบิลขั้นต่ำ 1,000 บาท ฟังไม่ผิดค่ะ เปิดบิลขั้นต่ำ dealer 1,000 บาท เปิดบิล 1,000 บาทท่านได้สิทธิ์อะไร สิทธิ์แรกท่านได้ซิมเบอร์โทรศัพท์ และอินเทอร์เน็ต1กิกไปใช้ฟรีๆ30 วันเลยค่ะ อินเทอร์เน็ต1กิกไปทดลองใช้เลยค่ะ 30 วัน นี่คือสิ่งที่ท่านจะได้ ได้ที่2ค่ะ ท่านได้โอกาสเอา dealer หรือเอาโครงการซิมปันสุขไปบอกไปกระจายต่อ และท่านก็สามารถรับรายได้ในแผนการตลาดถึง 4 ช่องทาง ดีไหมคะ ทุกท่านคะเดียถามคำถามแบบนี้ดีกว่า ท่านว่าณสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ ลงทุนเริ่มต้นธุรกิจที่เป็น on mobile 100% ไม่ต้องมีหน้าร้าน ไม่ต้องสต็อกของ ทุกท่านว่า 1,000 บาท เป็นรายได้ที่เยอะหรือน้อยในการเริ่มต้นคะสำหรับเดียบอกเลยค่ะ ลงทุน 1,000 บาท แล้วได้ business 1 ตัว เป็นเงินลงทุนที่น้อยมากๆ เป็นเงินเริ่มต้นที่ใช้ในการตั้งต้นเริ่มต้นธุรกิจน้อยมากๆ น้อยมากๆ ใช่ค่ะ เรามาดูกันค่ะ ว่า 4 ช่องทางที่รับรายได้กับซิมปันสุข มีอะไรบ้าง เรามาเริ่มรายได้ข้อแรก รายได้ข้อแรกที่บริษัทให้คือรายได้ข้อ PR หรือประชาสัมพันธ์ รายได้ข้อนี้จ่ายทุกๆ2จ่ายทุกๆ 7 วันหรือ 1 อาทิตย์เดือนหนึ่งท่านถอนเงินได้ 1 ครั้งนะคะ คือเดือนละ 10% นั่นเอง เดี๋ยวจะอธิบายรายละเอียดนะ ไปทีละไปเร็ว รายได้ข้อที่ 2 ค่ะ รายได้จากคอมมิชชั่น รายได้ข้อนี้จ่าย 20% จาก dealer ที่ร่วมธุรกิจกับท่าน รายได้ข้อที่ 3 ค่ะ Team Performance หรือ TP รายได้ข้อนี้จ่าย 3 ชั้นลึก ชั้นละ 3% ดูที่ตัวท่าน และรายได้ข้อที่ 4 รายได้กองทุน เรามีกองทุนเป็นรายได้ที่เราให้ท่านแบบฟรีๆเอาไปเลย เอาละค่ะ เรามาดูโครงสร้างหรือแบบจำลองรายได้กันแบบเชิงลึกดีกว่านะคะ เรามาดูรายได้กันแบบเชิงลึกกันดีกว่า ว่าตัวท่านเองนะคะ เป็น dealer กับซิมปันสุข เริ่มต้น dealer ที่ 1,000 บาท ดูนะคะ ท่านจะได้รับรายได้ข้อแรกคือค่า PR ถูกต้องไหมคะตะกี้เดียพูดไปรายได้ข้อ PR ดูจากตัวท่านค่ะ บริษัทจะให้ค่า PR เนี่ยเป็นรายได้ที่บริษัทให้ท่านเอาไปช่วย เราให้ท่านเนี่ยในการที่จะช่วยท่านเริ่มต้นธุรกิจ ได้เร็วได้ง่าย เราจะให้รายได้ข้อนี้ค่ะ ท่านรับเลยค่ะ เดือนละ 100 บาทหรือ 10% นั่นเอง บริษัทให้รายได้ข้อนี้ติดต่อกัน 60 สัปดาห์หรือ 15 เดือนนั่นเอง ทุกท่านคะ ฟังไม่ผิดค่ะ เริ่มต้น 1,000 บาท บริษัทให้เงินท่าน 1,500 บาท ลงทุน 1,000 บาท อยู่กับเรา 15 เดือนรับรายได้เลยค่ะ 1,500 บาท รายได้ข้อที่ 2 ค่ะ รายได้จากคอมมิชชั่น รายได้จากคอมมิชชั่นหรือค่าแนะนำนั่นเอง พูดง่ายๆแบบนี้ ท่านเป็น dealer เริ่มต้นที่ 1,000 บาทนะคะ ท่านเอาโอกาสโครงการซิมปันสุขเนี่ยไปบอกเพื่อนไปแบ่งปันเพื่อน เพื่อนท่านเห็นโอกาสเหมือนท่านเป็น dealer ใต้ท่าน ดูนะคะ dealer A เป็น dealer ใต้ท่าน dealer A ท่านรับเลยค่ะ 20% ของ dealer ที่ A เปิด A เปิด dealer ที่ 1,000 บาท ท่านรับเลยค่ะ 200 บริษัทจ่ายรายได้เข้า back office เข้าบัญชีท่านเลยค่ะ 200 บาท รายได้ค่าคอมมิชชั่น ท่านแบ่งปันโอกาสนี้ได้มากเท่าไหร่ก็ได้ไม่จำกัด เราจ่ายแค่เลเวลเดียวคือเลเวล1เท่านั้น เราจ่ายแค่เลเวลเดียวคือเลเวล1เท่านั้นนะคะ 20% เยอะไหม เยอะมากนะ เยอะมากนะ เพราะเราไม่ใช่บริษัทธุรกิจขายตรง เราไม่ใช่ network marketing เพราะฉะนั้นเราจ่ายได้เท่านี้ค่ะ เราจ่ายเต็ม max ได้เท่านี้ เยอะมากๆนะคะ รายได้ข้อที่ 2 ค่าคอมมิชชั่นหรือรายได้ ค่าแนะนำเคลียร์ไหมคะ ท่านเป็น dealer ท่านมี dealer ใต้ท่าน 1 คนรับเลยค่ะ 20% ดูจากยอด dealer ว่าเขาเปิดเท่าไหร่ ถ้าเขาเปิด 1,000 ท่านรับเลยค่ะ 200 ชวนได้มากเท่าไหร่ไม่จำกัด รายได้ข้อที่ 3 ทีม Performance รายได้ข้อนี้ดูอย่างไร รายได้ข้อนี้ดูนะคะ ดูตามผังหน้าจอเดียวไปนะคะ เห็น dealer A dealer B dealer C ไหม รายได้ข้อ ทีม Performance ดูจากตัวท่านค่ะ ท่านเป็น dealer ที่เปิดบิลที่ 1,000 นะคะ ท่านรับ 3 ชั้น ท่านรับ 3 ชั้นนะคะ ชั้นที่ 1 รับยังไง ดูแบบนี้ค่ะ dealer A ได้ PR เดือนละ 10% ถูกต้องไหมคะ เราจ่ายให้ 3% จากยอดของ PR ของ A นั่นเอง เราจ่าย 3% จากยอด PR ให้ 3 ชั้นลึก นั่นหมายความว่าเราจ่ายให้ท่าน dealer A A ไปมี B dealer B เราจ่ายให้อีก 3% จากข้อ PR ของ dealer B B ไปมี C เราจ่ายให้อีก 3% ของ dealer C ค่า PR จาก dealer C ไหนใครเข้าใจบ้างง่ายมาก เราจ่ายให้ 3% 3 ชั้น A B C แบบนี้เลย จากรายได้ PR ของ dealer ของท่าน แผนรายได้ข้อสุดท้ายคือกองทุน แผนข้อนี้ง่ายมาก บริษัทให้ท่านฟรีๆ บริษัทใจดีค่ะ มีกองทุนให้ท่านฟรีๆ บริษัทจะจ่ายแบบนี้ค่ะ ทุกๆการเปิดบิลของ dealer 1,000 บาท บริษัทจะให้ on top อีก 25 บาท เอาเข้ากองทุน บริษัทไม่ได้หักอะไรท่านเลย บริษัท on top ให้ 25 บาท เพื่อแบ่งไว้เข้ากองทุน ครบ 100,000 dealer เมื่อไหร่ บริษัทเอากองทุนนี้ออกมากระจายให้กับ dealer ทุกท่าน แบบบอกแบบนี้ค่ะ dealer ท่านใดมาก่อนก็ได้เยอะกว่า แค่นั้นเอง ง่ายๆแบบนี้ ท่านสามารถเข้าไปดู ในระบบได้ค่ะ ว่าท่านจะเช็ค กองทุนนี้ได้อย่างไร กองทุนนี้บริษัท top up เงินให้ฟรีๆเลย เพราะบริษัทต้องการที่จะ ดูแล เพราะบริษัทมีคอนเซ็ปต์ค่ะ เราดูแล dealer เสมือนคนในครอบครัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ แผนรายได้ของเรา 4 ช่องทางเดียอธิบายครบแล้ว
บางคนบอกเอ้ยสุดท้ายมันก็ต้องเสียค่าสมัครนี่หว่าแล้วผมให้คุณมองกลับนะครับว่าการที่เราจะทำธุรกิจอะไรบางตัวเนี่ยเราต้องเสียค่าใช้จ่ายไหมครับ ลองตอบตัวเองครับนั่นมันต้องเสียถูกไหมฮะแต่มันจะเสียเท่าไหร่นั่นคือประเด็นนะครับแต่ทาง บริษัทซิมปันสุขเนี่ยให้คุณเนี่ยเป็น dealer ในโครงข่ายของ TOT นะครับ มีค่าเปอร์เซ็นต์สูงสุดถึง 73% เนี่ย คุณจะเอาไหมครับในแค่ราคา 1,000 บาทในการเป็นธุรกิจนะครับแล้วก็รับรายได้ทั้งหมดที่ผมได้กล่าวมาเมื่อสักครู่ครับสิ่งที่เราจะได้นะครับสิทธิประโยชน์ที่คุณจะได้หลังจากเข้าร่วมธุรกิจของซิมปันสุขนะครับ1นะครับซิมมือถือและอินเทอร์เน็ตครับจำนวน 1 GB นะครับหรือว่า1 กิกนั่นเองก็ได้ครับไปใช้ฟรีๆเลย30วันนะครับ ผมก็ต้องขออธิบายแบบนี้ก่อนนะครับ ซิมมือถือ1 จิกเนี่ยถ้าไปเทียบกับเราเตอร์ครับมันจะความเร็วประมาณเราเตอร์บ้านนะครับตัวปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ครับแต่ทาง ซิมปันสุขเนี่ยเขาบอกว่าขอแค่ค่าเป็น dealer นะครับ แค่ 1,000 บาทคุณได้ซิมแล้วไม่พอก็ได้อินเทอร์เน็ตไปใช้ฟรีๆจำนวน30วัน1 กิกนะครับ แล้วถามครับว่าเฮ้ยมันได้แค่30วันเนี่ยมันจะพอใช้เหรอตามบริษัทเขาบอกแบบนี้ครับจริงๆเราได้ซิมปันสุขเนี่ยได้ถาวรนะครับหรือว่าตลอดชีพนั่นเองนะครับแต่กฎของบริษัทบอกว่า ภายใน30วันนะครับหรือว่าถ้าคุณจะต่ออายุเนี่ยทางระบบบอกว่าขอให้คุณเนี่ยเติมเงินเข้าในเบอร์ซิมของทางระบบที่คุณใช้อยู่เนี่ยเพียงขั้นต่ำเดือนละ50บาทได้หรือเปล่า เฮ้ยผมก็ลองคิดว่าเฮ้ยภายในเดือนนึงเนี่ยทุกครั้งเนี่ยผมใช้เน็ตเนี่ยเดือนหนึ่ง499 บาทนะ แต่ได้ไม่ถึง1จิกแต่ทางระบบซิมปันสุขเนี่ยเขาบอกว่า เติมแค่50 บาทนะครับให้เราเนี่ยมาใช้หรือว่าให้ active ในรหัสของเรานะครับขั้นต่ำภายในเดือนเนี่ยนะครับแค่50 บาทเนี่ยทางระบบไม่ได้หักเอาไปให้ทางระบบนะครับไม่มีการรักษายอดนะครับก็คือลงทุนปุ๊บอ่ะเราได้ตลอดชีพนะครับแต่กฎก็คือ1จิกใช้ได้แค่1เดือนนะครับถ้าเราอยากจะใช้เดือนที่2เนี่ย ภายใน1เดือนเนี่ยเราก็แค่ เติมเงินเข้าไปในเบอร์ของเราแค่นั้นเองเราก็เอา50 บาทจะเอาไปใช้สอย ในส่วนอื่นๆก็ได้นะครับ2นะครับโอกาสทางธุรกิจของซิมปันสุขเพื่อรับรายได้ตามแผนการส่งเสริมการทางการตลาด4ช่องทางนั่นเอง3นะครับสินค้าพรีเมียมที่จะเข้าเช่นซิมเบอร์มงคลนะครับให้คุณเป็นตัวแทนขายแล้วก็สิทธิอื่นๆอีกมากมายนะครับก็ในอนาคตนะครับซิมปันสุขก็จะมีในส่วนเรื่องของซิม เบอร์มงคลนะครับหมายเลขถ้าใครเคยเห็นผ่านๆตาเนี่ยซิมหมายเลขนะครับที่เป็นแบบเบอร์ตองอะครับ ราคามันจะสูงในส่วนเนี่ยเฉพาะสมาชิกซิมปันสุขเท่านั้นนะครับที่เราสามารถเลือกเบอร์ตองได้นะครับกลับมาที่แผนรายได้ก่อนทีนี้ผมจะมาอธิบายให้คุณชัดๆอีกครั้งแล้วก็แบบสรุปให้เห็นภาพอีกครั้งนะครับว่าเฮ้ยมันสามารถต่อยอดไปได้จริงๆหรือเปล่านะครับขออธิบายอีกครั้งนะครับรบกวน1นาทีนะครับมาทำความเข้าใจเลยละกันนะครับค่าประชาสัมพันธ์นะครับ 2.5 รับทุกๆ7วันนะครับสูงสุด60สัปดาห์ครับนั่นก็คือหมายความว่า1เดือนคุณได้ 10% ข้อ2ค่าคอมมิชชั่น 20% นะครับทันทีหลังจากที่เราแบ่งปันชวนเพื่อนหรือว่าชวนแล้วแต่ใครจะทำการตลาดนะครับในส่วนเนี้ยทางกลุ่มทางเรานะครับมี support นะครับสอนวิธีการทำการตลาดให้อยู่แล้วนะครับ เฮ้ยแล้วถ้าข้อ2เนี่ยเราไม่สามารถไปชักชวนเพื่อนได้เนี่ย เราจะทำเงินได้หรือเปล่านะครับคุณ ผมให้คุณกลับมาดูข้อ1ครับ คุณได้ค่าปันผลหรือว่าค่าประชาสัมพันธ์นะครับ 2.5% ทุกๆ7วันมันมีบริษัทไหนบ้างครับที่เราไม่เราสมัครมาเป็น dealer แล้วเราไม่ได้ทำงาน แล้วยังได้เงินนะครับมีบริษัททางซิมปันสุขนี่แหละครับที่เขากล้าให้คุณนั่นเองอย่างผมเนี่ยเป็นนักธุรกิจแล้วก็เป็นนักการตลาดเนี่ย ทางซิมปันสุขเนี่ยสามารถลงทุนได้ขั้นต่ำเนี่ยคือ 1,000 บาทถึง 100,000 บาทต่อ1ซิมนะครับ ก็ 1,000 บาทเนี่ยจะได้ค่าความเร็วอยู่ที่ 1 GB นะครับ 10,000 บาทก็ได้ความเร็วอยู่ที่ 10 แค่ได้ซิมมานะครับบางคนก็เล่น ไม่มากครับบางคนก็เล่นแค่ เล่นไลน์เล่นเฟซนะครับดู YouTube ปกตินะครับหลักๆเนี่ยผมลงทุนไป 100,000 เนี่ยก็เพราะเห็นโอกาสทางธุรกิจนั่นเองนะครับถึงผมจะไม่ได้ค่าแนะนำนะครับแต่ผมก็ได้ค่า 10% ในส่วน ข้อที่1นะครับมีผู้นักลงทุนต่างๆนะครับก็มาลงทุนไปมากมายเหมือนกันนะครับในส่วนข้อที่3นะครับหลังจากที่เราหากเราเนี่ย มีความสนใจนะครับอยากทำการตลาดนะครับหรือว่าเป็น ตัวแทนเรียกง่ายๆว่าเป็นตัวแทนนะครับโดยที่ไม่ต้องไปออกไปตากแดดขายซิมอะไรประมาณนั้นประกาศให้มันเสียเวลานะครับแต่เราเนี่ยทำงานโดย digital product นะครับ 100% นั่นก็คือทำออนไลน์ 100% นะครับใช้ดีก็บอกต่อแชร์โพสต์ไปนะครับหลักการง่ายๆแค่นี้เองข้อที่3อันนี้ก็เป็นรายได้ passive อีกหนึ่งช่องทางนะครับก็ในเมื่อเพื่อนนะครับเข้ามาร่วมธุรกิจโดยการที่เราแนะนำเนี่ยเราได้ละ 20% นะครับแล้วทุกสิ้นเดือนนะครับเราจะได้อีก 3% นะครับค่า ประชาสัมพันธ์นะครับรวมจากข้อที่1เนี่ยจากได้ 10% เนี่ยเราก็ได้เป็น 13นะครับในระดับที่1นะครับ หากนะครับเพื่อนไปแนะนำเพื่อนอีกครั้งหนึ่งเราก็จะได้อีก 3% เท่ากับว่าเดือนหนึ่งนะครับเราได้ทั้งหมดแล้ว 16% เฮ้ย เดือนหนึ่งเลยเราได้ 16% เนี่ย มันว่าโอเคป่ะครับ ผมยกตัวอย่างคร่าวๆนะครับว่าในทีมคุณเนี่ยลงทุนเนี่ย 100,000 เนี่ย แล้วคุณได้เดือนหนึ่ง 16% เนี่ย ทุกๆสิ้นเดือนนะครับคุณว่าสบายไหมฮะ คุณบอกเฮ้ยมันเป็นจำนวนเงินที่เยอะนะแต่นักลงทุนมันไม่ได้มองแบบนั้นครับ ถ้าคุณเอาเงินไปฝากธนาคารคุณได้เดือนละเท่าไหร่ครับไม่ใช่เดือนสิเป็นปีเลยละกันนะครับอย่างเช่นผมเนี่ยไปฝากธนาคารอยู่ที่1ล้านบาทโดยไม่กดออกมาครับ1ปีเนี่ยผมจะได้แค่ 1-2% เท่านั้นเองครับ แต่มองกลับกันนะฮะรายได้มันเป็นประมาณนี้แล้วก็มันได้จริงๆครับทีนี้ก็จะมีคำถามต่อมาเฮ้ยมันใช่แชร์ลูกโซ่หรือเปล่าแล้วผมต้องถามคุณกลับมาครับว่า คุณรู้จักแชร์ลูกโซ่ดีหรือยัง แชร์ลูกโซ่มันเป็นแบบไหนคือการชักชวนเหรอแล้วก็จบไปถูกป่ะครับเดี๋ยวผมขออธิบายแชร์ลูกโซ่คร่าวๆเลยละกันนะครับแชร์ลูกโซ่คือการกักตุนสินค้าครับ หาคนใหม่จ่ายคนเก่าหาคนใหม่จ่ายคนเก่าถ้าเราไม่หาคนใหม่ เราก็ไม่ได้เงินของคนเก่าแต่เรามาดูรายได้ของซิมปันสุขครับ เราไม่แนะนำใครนะครับ เราได้แค่ 2.5% ทุกๆ7วันโอเคป่ะครับ มาดูคลิปของ CEO นะครับว่าเป็นแชร์ลูกโซ่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆนะครับ
จากเสียงตอบรับของ dealer นะคะ ที่เข้ามาร่วมธุร กิจกับเราเป็นจำนวนมากค่ะ เราอยากสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับธุรกิจของเรานะคะ ให้กับ dealer ได้ทราบถึงความมั่นคงนะคะ และความยั่งยืนของธุรกิจค่ะ เราไม่ใช่ธุรกิจ MLM หรือแชร์ลูกโซ่ค่ะ ซิมปันสุขเป็นซิมมือถือ โดยคลื่นฟิลเทเลคอมนะคะ บนโครงข่าย TOT ที่มีความมั่นคงของประเทศไทยค่ะ เราได้รับใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายจากกสทช.ค่ะ โดยนำแพลตฟอร์มนะคะแบบดิจิตอล 100% ค่ะ เพื่อมาช่วย dealer นะคะในการทำการตลาด โดยที่ dealer ไม่จำเป็นต้องลงทุนสร้างร้านค่ะ และไม่จำเป็นต้องสต็อกสินค้าใดๆเลยค่ะ ดังนั้นเราทุ่มงบการตลาดนะคะ เพื่อให้ dealer สามารถช่วยเราขยายตลาดนะคะ ได้อย่างเต็มที่และมีศักยภาพค่ะ โดยบริษัทตั้งงบการตลาดไว้ที่ 200 ล้านบาทนะคะ โดยนะคะเป้าหมายปีนี้นะคะ เราจะขยายตลาดอยู่ที่ 1 ล้าน dealer ค่ะ นั่นหมายความว่าบริษัทจะมี 1 ล้านหมายเลขค่ะ คิดง่ายๆนะคะ ค่าเฉลี่ยในการใช้งานค่ะ 1 หมายเลขอยู่ที่ 159 บาท ใน 1 เดือนนะคะ บริษัทจะมีรายได้ถึง 159 ล้านบาทค่ะ หรือใน 1 ปีนะคะ เท่ากับ 3,000 ล้านบาท แต่นั่นยังไม่ใช่เป้าหมายสูงสุดของเราค่ะ บริษัทนะคะ ได้ขยายนะคะ รายได้ของบริษัทต่อไปก็คือจะมีการขายเบอร์มือถือนะคะ เบอร์มงคล เบอร์สวย รวมถึงการขายประกันรายได้จากการเติมเงินที่จะทยอยเข้ามาในอนาคตค่ะ ดังนั้นตลอดโครงการที่ท่านอยู่กับเรานะคะ บริษัทสามารถทำกำไรได้จากรายได้ที่แท้จริงนะคะ มากกว่า 3,000 ล้านบาทค่ะ วันนี้นะคะ บริษัทเชิญท่านมาร่วมธุรกิจกับเรา โดยที่ไม่มีความเสี่ยงค่ะ มีรายได้จริงนะคะ และมีอยู่จริงค่ะ มาถึงตอนนี้แล้วคุณพร้อมหรือยังคะที่จะมาร่วมธุรกิจกับซิมปันสุข ที่ไม่มีคำว่าขาดทุนค่ะ มีแต่คำว่ากำไรนะคะ เรามาเติบโตพร้อมกันอย่างมั่นคงนะคะ และยั่งยืนค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว
อ่ะวิธีการเป็น dealer นะครับสุดแสนจะง่ายดายนะครับแล้วก็มีโอกาสสร้างรายได้แบบไร้ขีดจำกัดนะครับทางระบบซิมปันสุขบอกว่าเพียงแค่ท่านนะครับเปิดบิลเป็น dealer นะครับแลกเข้าเพียง 1,000 บาทเท่านั้นคุณเองก็มีโอกาสสร้างรายได้จากการขยาย dealer กับเราแล้วนั่นเองนะครับสุดท้ายมันก็ต้องเสียเงินนี่หว่า มันไม่มีบริษัทไหนนะครับที่เราจะให้ไปลงทุนเนี่ยถูกขนาดนี้นะครับผมนะว่าช่วงโอกาสวิกฤตแบบนี้ครับ มีที่ไหนบ้างครับลงทุน 1,000 บาทไปทำธุรกิจนะครับผมให้ตอบกับตัวเองเลยละกันนะครับแต่ทางตัวซิมปันสุขเนี่ย เพียงแค่คุณลงทุน 1,000 บาทนะครับคุณก็ได้ซิม นะครับได้โอกาสทางธุรกิจนะครับได้รายได้ที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับ ผมว่ามันคุ้มครับและอีกอย่างเนี่ยได้ แลกเปลี่ยนข้อมูลใหม่ๆนะครับวิธีการทำงานใหม่ๆเพื่อให้เรามีชีวิตที่ดีนะครับประสบความสำเร็จในเรื่องของ digital product ออนไลน์นี้นะครับแล้วก็มีทีมมีอะไร support คุณทั้งหมดนะครับด้วยเงิน 1,000 บาท ผมว่าเงิน 1,000 บาทนี่ใช้กี่วันก็หมดนะ สำหรับบางคนนะผมเข้าเที่ยวบิ๊กซีนะครับพาครอบครัวไปเนี่ย ต้องเกิน 1,000 อยู่แล้วนั่นเองนะครับเข้าห้างไปเนี่ยแต่ให้เรามองกลับว่าเราจะทำธุรกิจเนี่ยแต่ค่าแค่ลงทุน 1,000 บาทเนี่ยมันคุ้มครับกับรายได้ค่าเปอร์เซ็นต์ทั้งหมด 73% นะครับระบบให้ค่าเปอร์เซ็นต์สูงขนาดนี้แล้วบริษัทเนี่ยจะได้กำไรในส่วนไหนนะครับจะมีการโกงในอนาคตหรือเปล่า อย่างที่ผมเกริ่นไปเมื่อสักครู่ครับกำไร ทางระบบให้เราทั้งหมดนะครับรวมๆครับรวม60สัปดาห์เนี่ยเราจะได้อยู่ที่ 73% นะครับกำไรล้วนๆนะครับแล้วอีก 27% ล่ะไปไหนนั่นก็คือค่าของระบบนั่นเองครับ ใน 27% เนี่ยในเมื่อบริษัทอยู่ได้นะครับเราก็อยู่ได้เหมือนกันนะครับเมื่อมันก็เป็นการ win-win ไปทั้งคู่ครับ บริษัทได้กำไรนะครับทางเราได้กำไรแล้วก็ happy ประมาณนั้นนะครับ ก็ในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับหากท่านใดที่ ได้ฟังมาจนจบนะครับก็ลองเปิดโอกาสให้กับธุรกิจใหม่ๆดูนะครับหรือว่านักลงทุนต่างๆอาจจะลงทุนแล้วก็มาทิ้งนะครับ เอาแค่ค่าประชาสัมพันธ์นะครับเดี๋ยวก็สบายไปอีกอย่างหนึ่งสำหรับ นักลงทุนด้วยนะครับและนักการตลาดด้วยก็ยินดีนะครับสอนแล้วก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับก็ขอฝากข้อคิดไว้สักเล็กน้อยละกันนะครับการลงทุนที่เสี่ยงที่สุดนั่นก็คือการไม่ลงทุนอะไรเลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ